ยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียงกระซิบจากเงามืด podcast เรื่องเล่าสยองขวัญ ที่จะพาคุณไปพบกับความเงียบสงบ และเสียงกระซิบในยามค่ำคืน เรื่องเล่าคืนนี้มีชื่อว่า ห้ามเรียกชื่อในป่าช้า เสียงลมพัดเบาๆปะทะกับแนวหญ้าแห้งในป่าช้าที่เงียบสงัด คืนนี้ดาวหายไปหมด เหลือเพียงแสงจันทร์จางๆ ที่ลอดผ่านกิ่งไม้หงิกงอ นัดกับโอม เพื่อนสองคนตัดสินใจแอบเข้าไปในป่าช้าท้ายหมู่บ้าน เพื่อพิสูจน์คำพูดของคนแก่ที่ชอบเตือนว่า อย่าเรียกชื่อกันในป่าช้า ไม่งั้นจะมีบางอย่างตอบกลับมา เสียงฝีเท้าทั้งคู่ย่ำไปบนใบไม้แห้งกรอบๆ นัดหัวเราะเบาๆ แล้วแกล้งตะโกน โอม อยู่ไหนวะ เงียบ แต่ผ่านไปไม่กี่วินาที เสียงหนึ่งก็ตอบกลับมา เบาๆ แหบๆ อยู่นี่ นัด โอมมองหน้าเพื่อนทันที เขาไม่ได้พูด เสียงนั้นมาจากอีกทางหนึ่ง หลังต้นไม้ใหญ่ที่มีศาลเก่าๆตั้งอยู่ ทั้งคู่เริ่มรู้สึกขนลุกซู่ แต่ยังไม่เชื่อสายตา จนเงาอะไรบางอย่างโผล่ออกมาช้าๆจากหลังศาล ร่างนั้นสูงโปร่ง แขนขายาวผิดรูป ใบหน้าขาวซีด มีแค่รูดำสองรูแทนดวงตา นัดพยายามพูด โอม วิ่ง แต่คำพูดกลับติดอยู่ในลำคอ เพราะเสียงแหบนั้นดังขึ้นอีกครั้ง นัด อยู่ไหน ฉันอยู่นี่ เสียงหัวเราะแห้งๆ ดังสะท้อนทั่วป่าช้า ก่อนที่ลมเย็นจัดจะพัดวูบ กลิ่นธูปเก่ากับกลิ่นเน่าลอยมาปะทะหน้า หลังจากคืนนั้นไม่มีใครเห็นนัดอีกเลย มีแต่โอมที่วิ่งออกมาคนเดียว เขาพูดได้เพียงคำเดียวก่อนสลบว่า มันเรียกชื่อผมคืน ขอบคุณที่รับฟังเสียงกระซิบจากเงามืด แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ถ้าคุณยังกล้าปิดไฟก่อนนอนในคืนนี้ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะครับ